ฮะ เกือบอาทิตย์แล้ว หน้าฝนมาค่อยใส่ปุ๋ย โอ้ย โอเค ตอนนี้5 โมงครับ จะ6 โมงแล้ว ตัดเสร็จตรงนี้ เหลือแต่ตรงนี้ ฟ้ากำลังสวยนะครับ ตอนนี้ เสร็จไปแล้ว ครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งอ่ะ อาจจะยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เหลือตรงนี้เสร็จแล้วก็จะแต่งกิ่งเสร็จตัดเสร็จแล้วก็จะแต่งกิ่ง โอเค จบไปสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อครับ
มาเลี้ยงหมาจังได๋มาเข้า ไป
อืม
แรกๆมันเหมือนไม่ค่อยเขาไปทำก็แก๊กบ้านเขานั่นแหละ
อืม
มันคือ
วันที่5ในการตัดหญ้านะครับ มีแต่หญ้าจริงๆด้วย ด้านนี้ไม่ค่อยโตนะ เพราะว่า ผมเอามาแซมนะครับ เอามาปลูกเพิ่ม มันตายนะ ช่วงหนึ่งเอามาปลูกมันรอดแต่ตรงนู้นด้านล่างนู้นนะครับ มันมีอันนั้นเยอะ แต่ตัวนี้ก็โตอยู่ ถ้าได้น้ำอีกทีก็คงจะโตมากกว่านี้ อันนี้จะไม่ใช่พะยูงนะครับ จะเป็นต้นอะไรไม่รู้ ก็เหลือหลายด้านอยู่เหลือด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนู้น แล้วรอดูตอนตัดเสร็จว่าจะเป็นยังไง <sighs> สวัสดีครับพี่น้องที่ทำเกษตรทุกคนนะครับผม หลังจากที่ตัดหญ้าไปแล้ว ซึ่งวิดีโอที่ผมถ่ายตอนตัดหญ้านี้ลบหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่ภาพเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ตอนนี้ก็ตัดหญ้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ ดินตรงนี้มันไม่ดีนะครับ ปล่อยหญ้าขึ้นแล้วก็ตัด คิดว่า ไถกลบอีกทีก็น่าจะเป็นปุ๋ยนะฮะ นี่ก็ตัดยังไม่เสร็จ ก็จะตัดเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอ้โห รก รกมากนะครับ ตัดหญ้าเสร็จปุ๊บก็จะเริ่ม หา หญ้ามาปลูก เพื่อที่จะเอาไว้เป็นอาหารสัตว์นะครับผม แปลงนี้เป็นไม้พยุง เดี๋ยวจะให้ทุกคนรอดูตอนที่ตัดเสร็จนะฮะ โอเค อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวพักก่อน ตัดยากไหม ตัดยากปะ เดี๋ยว ตัดออกแล้วก็สวย
ว่าเอาไปฮอด
ครับ
ข้าง
อันนี้ก่อน เอาแคบๆนี้ก่อน เสร็จนี้ปุ๊บค่อย ขยับขยายไปด้านโน้น
ว่าเอาไปฮอดหมองมันหาฟุตหนึ่ง นั่งก่อนยกข้างก่อน
ครับ
เริ่มต้นไม่อีก
ข้างบนนู้นหญ้าไม่ได้ยาวอย่างนี้ หญ้าเล็กๆ แห้งหมดแล้วแหละ หญ้าแถวโน้นตัดง่ายอยู่
อันนี้ก็ว่าทำยังไง
อืม
ไม่เด็ด